สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มื้อนี้ก็อยู่ในรายการบ่าวภูพาเลาะเหมือนเดิมเช่นเคยครับ คลิปนี้กะห่างหายกันมาพอสมควรครับ จั่งได้เฮ็ดคลิปนี้ ประมาณเดือนกว่าๆ เนื่องจากว่าบ่าวภูบ่ค่อยมีเวลา มื้อนี้ก็ได้มาทางไฮ่ลุงเหมือนเดิมครับ มาทางไฮ่ที่เป็นไฮ่เพิ่นติดเขื่อนครับ เขื่อนสิรินธร มื้อนี้ก็คิดว่ายกเยาะดีกว่าครับ มาฮอดแล้วก็หากินของนำน้ำ เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะครับ ลูกชาวเขื่อน อีสานบ่เคยแห้งแล้งครับ หากินได้ตลอด รอคอยรอชมครับ เยาะแรกแหกหมาน มันสิหมานส่ำใดครับ นี่แหละครับวิธีการเยาะก็คือการตัดกิ่งไม้หลายๆ กิ่งนะครับ มามัด มามัดเป็นมัดเป็นมัด แล้วก็เอาไปวางไว้นำน้ำนะครับ เอาไปวางไว้ริมน้ำ ปลาเพิ่นก็จะมาอาศัยอยู่ อาศัยอยู่ เฮาก็ได้ตาข่ายนะครับ ผ้าลานเขียวนะครับ คล้ายๆ กับไปช้อน ไปช้อนหรือไปสอนนะครับ ก็พยายามดันดันดันให้มัดเยาะเฮาเข้าไปในผ้าลานหรือว่าแง่งที่เฮาเตรียมไว้ แล้วก็ลากขึ้นมาครับ ลากขึ้นมา มาสั่นอยู่ข้างบน ถ้ามีปลาเพิ่นก็จะติดมานำนะครับ รอเบิ่งครับ เยาะแรกสิได้หรือสิเลว
รอบแรก รอบแรก
นี่ พอได้
มีปลาตาบอดสองตัว ปีที่สองครับ มาไฮ่ มายกเยาะ เยาะนี่เยาะแต่ปีกาย จักสิมีปลาหรือสิมีหยังล่ะ
เดี๋ยวยกอีกครับ เยาะที่สอง ที่มานำใส่หมวกเสื้อสีฟ้าๆ นั่นก็หลานครับ ปีนี้เพิ่นมานำ เพิ่นว่าเพิ่นจะซีดเบ็ดตกปลา เพิ่นว่าเพิ่นจะต้มปลาใหญ่ เพิ่นบ่อยากกินปลาเยาะ นี่แหละครับวิธีการ เฮากะกางผ้าลานออกนะครับ ช้อนลงข้างใต้ แล้วก็ค่อยๆ ดึงเอามัดเยาะเฮาเข้ามาใส่ผ้าลาน ต้องค่อยเฮ็ดนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแฮงนี่ปลามันก็จะตื่นตกใจแล้วก็สิออกหนีจากเยาะเฮา ดังนั้นต้องค่อยๆ เฮ็ด เยาะเป็นเยาะไม้ครับ เอาขึ้นผู้เดียวมันหนักเนาะ ขึ้นบ่ได้ มันบ่แม่นเยาะน้อยๆ เยาะกุ้ง ถ้าเยาะกุ้งมันจะเป็นเยาะน้อยๆ นี่เป็นเยาะมัด มัดต้นไม้ มัดกิ่งไม้ นี่แหละครับ พอเอาเข้าได้แล้วก็ดึงขึ้นมาครับทีนี้ ค่อยมาสั่นอยู่ข้างบน รอชมครับ เยาะมัดที่สอง
กดปิดแล้วก็ดึงขึ้นมาใหม่ ปิดแล้วก็อันนี้ใหม่
หอยลงมา บ่ออกเลย บ้านบ่ออก นี่ของเสียแค่นั้น รถรถรถ สองตัว โอ้โห เดี๋ยวแต่เห็นลงมันว่ากินบ่หอย มันแหน่นมันลงกัน นี่เอาคือเห็นเลย ตัวนั้นออกมามันก็สิเห็นเลย ว้าวเดี๋ยว
โอ้ ตกหัก นี่คือปลากา
ปลาเข็ง
โอ้โห ภาษาไทยเอิ้นปลาหยัง
เดี๋ยวนี้ ท่านที่ลงมา ปลากาตก
ภาษาไทยปลากา ปลาอีขาวน้อย ปลาดด
ปลาดเดือ ปลาลาด
เพีย เพีย
นี่เจ็บๆ นะ
ไอ้นี่คือบักหอยปัง ปลาบู
เอาละบ่ตัวหนึ่ง
เอาละ
พุ่นดิ เต้นยกแรกยกแรก
ตัวนี้คือปลา บ้านเฮาเอิ้นขี้เดิด ภาษาไทยเอิ้นว่า
กะดีตัวเป็นสลิดมันอยู่กรุงเทพฯ ตัว บ้านเฮามันปลากะดีหน่อย เบ็ดกับบ่บ้างเลยนะ ได้บ่ปลาตัวนั้น
พี่เด้ ตายแล้วไปจัก
เสียงดีดแคบๆ
แคบอยู่ ห้อยบ่ดีครับ บ่หลายอันอยู่ แต่พอเอากันจนลอยไปเลยแล้ว ตัวที่หอด
ตัวนี้บ่ลง
ครับ
ปาด บักหอย
ปาดบักหอย
บักหอย
ลง
รถดูนี่เนาะ รถนี่
ตัวบักหอยจ้ำแจ่ว
อันของ ที่เปียกๆเนี่ยอยู่ว่าไป
ได้บ่ละ
ได้ได้ได้
อ้าว
แต่ว่าตัวบนใหญ่ แต่รุ่นนี้
ม่วนครับมันลงแถวอยู่ว่า
ปลาจีเดิด ปลาจีเดิดเขื่อน
เห็นเนี่ย คู่เปียกมองไม่เห็น เอาไปวิ่งไปซ้ายไปสนุก มาวิ่งนี่ปลาใส่มันสิมาไหวบ่ว่าสิบ่ยานขู่ยานคน จูงลงไต่บ่ได้ จูงลงลุมบ่ เดี๋ยวมันแนวมัน ยังบ่ทันเห็นเลย เดี๋ยวมันก็ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเอาลงเสียก่อนเอาไป เนาะไม่ไผ่ผมบ่ เฮ้ยนิดหน่อย ก็บอก โอ้
ไม่มีแทดเลย
ประหยัด
แต่ว่าอย่างนี้แหละมาใส่เนาะ
โอ้โหประหยัด ไม่เอาก่อนมันสนุกมากเนาะ นี่ละ มันเหมือนมันออกยังไง เหมือนออกมา ก่อน เดี๋ยวก่อน หัวไงก็เปลี่ยน ตัวเขาตัวนี้บ่ล่ะ ใจของอาทิตย์ ติดกระเดาเขา น้องก็ติดกัดมาเพิ่นนะ มาสุดๆเห็นบ่ตัวน้ำเลยเปลี่ยน โอ้ยพนักงานมาแม่พนักงานเขา มาหลังจากที่ได้เนาะ ที่ประกาศ บ่ายจะได้กิน ยังจะกินอยู่ เดี๋ยวประมาณที่เราของ ของอยู่ไหนเนี่ยบ่ บอกไปเป็นบาท
โอ้ย ของแท้
มันย่างไปอย่าไปยัง
เลือดหรอ
กำลังจับ
เดี๋ยวลงน้ำ
อู้มีของแถบปุ๊
แต่ละเนี่ย
กินกินละเอากินบ่เป็น
แต่กี่กระตื่นอยู่ในคู่มือซื่อ
บ่มันสิเตือนมีโมมาเตือน ไม่โมหยาดนี่ ถ้าไม่โมเสียวอยู่ ถ้าไม่โมก็บ่ขึ้นมันก็จะได้บ่ ประหยัดเงินของเราดีการกิน
คือกับโกนี่ให้ยานบ่ยานแต่ขี้เดียจ
มันเป็นยังเนาะ มันนะดูมันดูก็อัน เดี๋ยวนะ มันไปได้หน่อย
แต่ว่าเลขออกตัวเก่าตัวเก่า
เขาคือว่ามันเกี่ยวกันกับทิศทางอีหยัง มันจังคนบ่เกี่ยวกัน
30 30 นี่แหละ
เอาอีกจักหลังครับ น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งว่าหลังสุดท้ายจะเป็นจั่งใด
มันหว่อนเฉยอยู่ มันว่าสิออกอยู่ โอ้ย ถังคือบ่ได้ปลาตัวนี้บ่ออก มันน้ำก็บ่ได้เหอะ
ก็มีแน่อยู่ครับ
เอาไปหยัง
ปลาถึงหอย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาบู่กับปลากาน้อยครับ ปลากาน้อย แต่ว่าหอยนี่จะเป็นหอยขม หอยนี่จะหน่วยใหญ่แฮงครับ หอยตัวใหญ่มากๆ
นี่คือหน้าตาเยาะ
เยาะหอย
ไปอยู่เด้
ครับ หลังจากขึ้นมาจากเขื่อนแล้วก็
ท่านอยู่ไสล่ะ
ลองเทหอยปูปลาลง
ตรงเพิ่นตรงลงหัน
ในผาแงงมือครับ สิได้หลายปานใดก็ได้หลายอยู่ครับ
เออ ของสาใหญ่ๆ มันก็มี เขา
เดี๋ยวจะทำการคัดแยกหอยแยกปลาออก ขณะนี้ก็ประมาณเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งๆ ครับ ยังบ่ทันกินข้าว บ่าวโคทันกินข้าวเช้าอยู่นี่ครับ ถือว่าเป็นข้าวเช้าเที่ยงไปเลย
มันสิแง่
กินต้มปลาฮ้อนๆ ต้มบักหอยแซ่บๆ ครับ กินอยู่กลางป่ายางติดริมเขื่อน
มันก็ได้เติบได้งงว่า
ในระหว่างบ่าวโคลงไปยกเยาะครับ
เป็นแขก
บ่าวไทบ้านเพิ่นก็มาคือกันครับ มานำ GPS ครับ มานำ GPS ตั้งพิกัดให้เพิ่นก็ตามมาหลงทางกันอยู่ หลานก็ได้ขึ้นมาก่อนนะครับ ไปลัดเอา เพิ่นก็อยากมาเบิ่งวิธีการยกเยาะ ก็ได้ทันอยู่ครับ ยกเยาะให้เพิ่นเบิ่งประมาณสองสามหลังอยู่ แล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็ได้กินข้าวพร้อมกันครับ กินข้าวเที่ยงนำกัน ป่ายางครับ บรรยากาศดี
เอาหอยกับปลา ปลาก่อนเนาะ ปลาแห้ง ก็หอบ
ปลาคอกั้ง
เอาปลาเนาะ
เขาเรียกปลาขอกกั้ง
เอออันนี้ป้านี่ตัว
ปลาดาด
เออ
ย่างก่อน ต้มก่อนบ่ต้มก่อน
ต้มปลา
อุ้ย
เลือกเจ้
อันนี้ปลาบูป่ะ
ต้มบักหอยก่อนซะ
บู
ต้มหอยก่อนบ่
โอ้
เอาน้ำอันนี้ใส่
เก็บเด้อเก็บหลังเด้อ
บนนึกว่ายกยอเสด็จป้าหลายชนิดป่ะนี่
บ่เข้าเลยนี่
โอ้ พวกเขาเลย
บ่เข้าอยู่ตลอดมันยกสองบ่เป็นหยังเขาปีนมันสิได้
ป้าเดี๋ยวป้าหลายชนิดแน่เลย
มันมีผัก
ปลาบูเคยเห็นแต่ปลาบูทองเคยเบิ่งแต่บ่เคยเห็นอีหลีเลย
มันบ่อยู่
บ่ค่อยได้กินน้ำปลาบูบ่เคยกิน
ปลานี่มัน
น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตมั้ง ปลาบูเนี่ย เคยเบิ่งแต่ไอ้ละครไทย แม่ปลาบูทอง
แต่โดดผมว่า
แม่นครับ เพิ่งมาเจอมื้อนี้นะปลาบู เนี่ยมันคือปลาคอป่ะ
เนี่ยคุยใช่ปะ
อ๋อ
มันบ่เหนียวใช่ปะก่อน
ครับ
คุยไปเลย
ป้านี่สต้ม อันหอยนี่สะอุว่ะ
หอยกระตก
ครับ
อีกตัวหนึงตัว
สิเฮ็ดแก้วบ่น่ะ
ตัวนี้
บัว
มันอม
ฮะ
ต้มหน่อไม้โอ้อัน
อมขี้ดิน
ต้มหยัง
ต้มบักหอยอันนี้
ต้มเอาคือตำโปกๆตำหยัง
เอาตามหัวสิค่ะ
โอ้
เอามือนี้ให้เซปู
ให้กุกให้กุก
นึกว่ามันอัน
เอาที่ต้มแล้วบักหอย
จับมาขี้แค่นั้น
เซปูมีประโยชน์แน่
ต้มปลาไว้อีก
ท่านมาไปซีดเบ็ดกับเสือกเบ็ดพันกันดุ่ม
มีสบู่อยู่บ่ครับ
นี่
อ๋อนี่
มันต้มไม้นี่คน
มาไอ้อันพอดีเพิ่นไปบ่ายหญ้ามันคัน
เอาตัวไปเลย แบบนี้
ครับ
ยุ่งหลายตอนยุ่งแถว
เออ ยุ่ง ก็ย่อนี่รถเปิดเอาเด้อ
นั่นเลยก็ย่อกันอยู่หันแล้วนะ
เอายาจุดก็ยุ่งมานำ โอ้โมแมนไหมอยู่ในกระเป๋าเลยบ่
หลาย
หอยทำนี่
เอาก็เอาที่บอสตัวนั้นมันสิบ่แหงตัวนั้นมันสิแหงกันต้ม บ่ได้ ต้มตั้งหาก
ต้มแน่เด้อ
แล้วต้มจะกันซะ
บอกหอยตัวนี้ต้มเลย
ต้องเอาไอ้มีไอ้ตะกร้าร้อนบ่
ตอนนั้นบักหอยสดีมาต้ม
อูปิดกล่องให้นะ
นี่แหละครับพี่น้อง
ยุ่ง
มีว่างปะ
คลิปล่าสุดของบ่าวภู
ยุ่งหลายเด้อ
นะครับห่างหายกันไปเดือนกว่าๆครับ
ยุ่งหลายเด้อ ยุ่งหลายเด้อระวังขาเด้อบอกก่อน
ได้มีเวลา เข้าป่าลงเขื่อน หาปูหาปลาหาหอย ก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามแหน่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ